สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ AIS Play ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลช้าง FA ครับรอบ 64 ทีม วันนี้เราไปที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมครับติดตามเกมของเชียงใหม่ยูไนเต็ดรับการมาเยือนของพีทีประจวบ FC ครับนักเตะ
ขอนำทุกท่านเข้าสู่สนามศูนย์กีฬา
ทั้ง 2 ทีมทยอยเดินลงสู่สนามเรียบร้อยแล้วนะครับ
100 ปีม
มาดูเสียคนแรกของทั้งสองทีมเริ่มจากเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับมาในระบบ 4-4-2 มาดูพีทีประจวบ FC ครับมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูรัตนัยส่องแสงจันทร์
เอาละครับเริ่มเกมครับ ฝั่งของพีทีประจวบเป็นฝ่ายเคลียร์บอลเริ่มเกมก่อนนะครับ แล้วก็เปิดยาวขึ้นหน้ามาเลย คู่เซนเตอร์มาแล้วครับเตะมุมเปิดมามงเช็คเข้าไปเลยครับโอ้โห5 นาทีแรกครับพีทีประจวบบุกขึ้นนำเชียงใหม่ยูไนเต็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เปิดมาแล้วนี่แหละครับขึ้นได้สูงกว่าแนวรับของเชียงใหม่ครับเอ็ดการ์เมนเดส คือเทค สูงโอ้โหรูปร่างอะสูงอยู่แล้วนะครับ
ไปกับพันธมิตรเอาละครับเข้ามาในเขตโทษล็อกมาแล้วซัดติดเซฟ ประภาวินแล้วซ้ำเรียบร้อยเลยครับอีกลาสันหรนครับ2-0
ต้องชมตั้งแต่เอ็ดการ์เมนเดสนะครับที่ฉวยโอกาสทุ่มเร็ว พันธมิตรเนี่ยเกี่ยวบอลแล้วซัดด้วยซ้ายครับติดเซฟ เนี่ยขวางอยู่แล้วยิงดื้อๆเลยครับ
บอลออกมาที่อัธเศษ โดนตามถึงตัวครับอูเกลวิก แล้วก็พุทธศิลป์เป่าจบครึ่งแรกเลยครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับเป็นฝ่ายตามหลังพีทีประจวบ FC อยู่0-0 สารัตเปิดเข้าไปครับจังหวะชุลมุนเอ้าแล้วจิ้มเข้าไปเลยครับโอ้โห อาเดรียนอูเกลวิกครับหันมาเจอบอลพอดีครับ
เวลาครับอาเดนอูเกลวิก
โอ้แล้วนี
บอล
โฮม assist ให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ เป็นการประสานงานกันของคู่เซนเตอร์ฮาฟ สัญชาติฟิลิปปินส์ครับ เจสเปอร์นิโอมไหลให้กับอาเดนอูเกลวิกครับ
เปิดจุดพลุโด่งเข้าไปในเขตโทษครับ วนออกมาด้านนอกแล้วซัดเอ้าเข้าไปเลยครับโอ้โหไข่แตกแล้วครับ
อ้าว ว่าบอลออกแน่ๆครับที่ไหนได้ครับเลี้ยวมุดเสาโอ้โห อัธเศษทองหนักที่ก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสลองส่องไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ
บอลกลับมาหน้าเขตโทษครับชาววัดหยอดไปแล้วพักอกหาจังหวะยิงไม่ผ่านบล็อกครับ มิเชลลีมาแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับโอ้โหจังหวะยิงไกลกลับมาสุดสวยครับอีกลาสันหรนครับ
ลูกนี้เนี่ยบล็อกไว้ได้ดีแล้วนะครับแล้ววิ่งเข้ามาซัดไม่จับโอ้โหลูกพุ่งเป็นจรวดเลยครับที่กลาส
โอ้โห
บินยังไงก็ไม่ถึงอะครับประภาวินศิริกรโสภา
ตาอัวรออยู่ครับคืนกลับไปตาอัวธงยังไม่มานะครับเลี้ยงหลุดเดี่ยวเลี้ยงจี้เข้ามาในเขตโทษซัดเรียบร้อยครับถ้าไม่มีธงก็5-1ครับพีทีประจวบ FC
ตัวจนได้ครับลูกแทงของเอ็ดการ์เมนเดส ครั้งนี้เอียงแล้วก็ยิงลูกนี้ครับ สวนตัวประภาวินเข้าไป เนี่ยกองหลังของเชียงใหม่ก็หมดแล้ว
ได้ครับพาบอลมาเองครับยังควบขึ้นมาต่อลีมาลุยเข้ามาในเขตโทษสับขาหลอกหลบไปแล้วจ่อๆลูกนี้เปิดเข้ากลางซัดไม่เหลือเลยครับ6-1ครับชวัฒน์วีรชาติ บอกไปครับโหแนวรับของเชียงใหม่ก็หมดกันแล้วนะครับ
ครับ
แล้วตัวรุก ที่เพิ่งลงไปเป็นสำรองเนี่ยโอ้โหลงมานี่ก็ปั่นป่วนไปหมดเลยครับของประจวบ ลูกนี้เปิดยัดมาเลยเอ้าเข้าไปเลยครับโอ้โห บงเช็ดตามน้ำครับ2-6ครับ
ต้องบอกว่าไม่ได้เซฟครับเหมือนล้ำหน้านะครับแต่ว่าไม่มี VAR เช็ดบางๆเข้าไปครับศิรดนัยแสงงาม
ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับแล้วมงเช็ดตามน้ำโอ้โห แล้วก็จบเกมการแข่งขันครับนกหวีดยาวจากผู้ตัดสินดังขึ้นมาแล้วนะครับ
จบเกมครับที่สนามมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ด2 พีทีประจวบ FC